เรื่องราวอาถรรพ์ลึกลับที่มีอยู่มากมายในผืนป่าแม้แต่พรานหรือชาวบ้านที่มีพื้นเพและคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่อาศัยและเติบโตมาในท้องถิ่นนั้นๆหรือแม้แต่พระธุดงค์ที่เคยเหยียบย่ำเข้าไปปรากฏ บำเพ็ญเพียรภาวนารูปแล้วรูปเล่าหากจิตไม่มีตบะแก่กล้าพอก็ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้เลยว่าจะต้องเข้าไปพบเจอกับอะไรบ้างหรือมีอะไรบ้างในผืนป่าที่แม้ว่าจะดูสงบเงียบเหมือนกับผืนป่าทั่วๆไปเรื่องสัตว์ป่าดุร้ายนั้นก็มีอยู่แล้วในทุกๆที่แต่เรื่องที่มองไม่เห็นนี่มันเป็นสิ่งที่เกินจะคาดเดาได้และคงจะไม่มีใครอยากจะพบเจอกับมัน คนที่จะเข้าป่าลึกไม่ว่าจะมีจุดประสงค์ใดก็ตามคนผู้นั้นย่อมต้องมีของดีหรือไม่ก็ต้องมีวิชาอาคมติดตัวกันอยู่บ้างถึงจะกล้าเหยียบย่ำเข้าไปโดยเฉพาะกับพรานที่ต้องเข้าไปล่าสัตว์ก็ล้วนแต่ต้องมีวิชาอาคมหรือไม่ก็ต้องมีของดีติดตัวกันอยู่บ้างแต่กระนั้นแล้วก็ใช่ว่าจะไม่มีใครเคยพลาดท่าเสียทีแม้ว่าจะมีการระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างดีเพราะรู้ว่ามีอันตรายอยู่รอบด้านแต่ก็ยังมีพรานหายตัวไปในป่าลึกหลายรายในรอบสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพบเห็นร่องรอยหรือแม้แต่รอดกลับมาแม้แต่คนเดียวก็เลยไม่มีใครรู้ว่าหายตัวไปไหนหรือว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คาดว่าหายไปนานมากขนาดนั้นก็คงจะไม่มีใครรอดชีวิตแต่สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ทำให้การดำรงชีวิตของชาวบ้านต้องหยุดชะงักลงแต่อย่างใดชาวบ้านหรือแม้แต่พรานก็ยังต้องเข้าป่าล่าสัตว์หาของป่ากันอยู่เช่นเดิมเพราะว่าวิถีชีวิตหลักๆของชาวบ้านในสมัยก่อนก็คือไม่มีการทำไร่ทำนาแต่จะหาขุดเผือกขุดมันล่าสัตว์กันตามมีตามเกิดแต่นั่นก็ไม่ได้สร้างความลำบากยากเข็ญอะไรให้กับชาวบ้านจะมีก็เพียงแค่พรานรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์มากเท่านั้นที่จะกล้าเหยียบย่ำเข้าป่าลึกไปเพื่อจะล่าสัตว์ใหญ่ๆพรานพวกหนุ่มๆหรือว่าชาวบ้านทั่วๆไปจะหากินกันอยู่แค่เพียงตามเขตชายป่าเท่านั้น พรานด้วงแกเป็นพรานที่มีประสบการณ์การล่าสัตว์มามากมายกว่าใครแถมยังมีวิชาอาคมเป็นที่นับถือของชาวบ้านที่ยามเมื่อใดชาวบ้านเดือดร้อนก็จะมาให้แกช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้นอกจากวิชาอาคมแล้วแกยังรอบรู้เรื่องยาสมุนไพรพืชพันธุ์ต่างๆมากมายที่อยู่ในผืนป่าแถบนั้นชาวบ้านจึงยกให้แกเป็นหัวหน้าหมู่บ้านไปด้วยเพราะสมัยก่อนการปกครองดูแลยังเข้าไปไม่ทั่วถึงนอกจากจะช่วยดูแลสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านแล้วพรานด้วงแกก็ยังต้องเข้าไปล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวของตนเองไปด้วยอีกอย่างก็ยังต้องหาคำตอบของลูกบ้านที่หายตัวไป ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีมานั่นว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เข้าป่าไปล่าสัตว์หลายครั้งหลายหนก็ไม่ได้ข่าวได้ข่าวหรือว่าล่องรอยอะไรเลยและตัวแกเองก็เข้าไปล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าในหลายๆที่ด้วยกันก็ไม่เห็นว่าจะพบกับเหตุการณ์อะไรแปลกๆเหมือนกับคนที่หายไปนั่นด้วยและยังมีพรานอีกหลายคนเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นด้วยว่าทุกคนที่รอดกลับมาหรือไม่พบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นต่างก็มีวิชาอาคมอยู่ไม่แพ้กันนั่นเองหรือไม่ก็อาจจะมากกว่าพรานที่หายตัวไปก็ไม่มีใครรู้ได้เพราะไม่เคยมีการเปรียบเทียบกันมาก่อนจนเมื่อถึงคราวที่พรานด้วงแกต้องเข้าป่าและหายตัวไปซะเองโดยไม่รู้ว่าตัวแกเองนั้นเข้าไปอยู่ที่ไหนเหมือนว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันแทบไม่ทันได้รู้ตัวเลยโดยซ้ำขณะที่เดินลึกเข้าป่าไปรอบๆตัวก็เริ่มผิดปกติ ทั้งที่เวลานั้นก็เป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆหันกลับหลังไปดูเพื่อให้แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ป่าด้านหลังก็กลายเป็นป่าดงดิบหนาทึบมีต้นไม้สูงใหญ่สภาพไม่เหมือนกับป่าที่แกคุ้นเคยมาก่อนหันกลับไปทางด้านหน้าอีกทีก็ไม่ต่างกันทำให้แกพอจะรู้ตัวว่าอาจจะเกิดจากอาถรรพ์อะไรสักอย่างเท่าที่เคยรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ก็คงจะไม่พ้นเป็นป่าลับแลหรือไม่ก็ป่าอาถรรพ์แกจึงได้ทำพิธีบางอย่างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอาไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะเจอกับอะไรตามมาอีกพร้อมกับชักมีดอาคมยาวเกือบศอกที่พกมาด้วยทุกครั้ง ปักเข้าไปที่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเพื่อล้างอาถรรพ์กับผีป่าผีภัยที่บังตาอยู่จนเกิดมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนบ้างปักไปที่ต้นไหนก็มีเสียงกรีดร้องเหมือนกันทุกๆต้นและเหมือนว่าจะดังอยู่บนยอดไม้มองขึ้นไปก็ไม่เห็นว่ามีอะไรสภาพป่ารอบๆตัวก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่คงจะล้างอาถรรพ์อะไรไม่ได้แน่เสียงที่ได้ยินนั่นพรานด้วงแกก็เดาได้ว่าน่าจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นผีป่านางไม้ท่าทางคงจะหาทางออกจากป่านั่นไม่ได้ง่ายๆแน่เหมือนกับพรานที่หายตัวไปพวกนั้นแกจึงได้ตัดสินใจว่าจะปักหลักอยู่แถวๆนั้นไม่ออกไปไหนแน่เพราะหากว่าหลุดจากบริเวณนั้นไปแล้วก็อาจจะทำให้หลงและหาทางกลับไม่ได้อีกเลยจึงหาต้นไม้ที่จะปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงๆเพื่อความปลอดภัยได้แต่ก็หาได้ยากลำบากมากเพราะว่าต้นไม้ต่างก็สูงใหญ่เหมือนกันหมดสุดท้ายก็เลยต้องห้อยโหนเถาวัลย์ขึ้นไปแทนเพราะต้นไม้ใหญ่มากเกินกว่าที่จะปีนขึ้นไปได้ก็อาศัยง่ามไม้ใหญ่ๆเป็นที่พักพิงตัดเอากิ่งก้านมาวางทับๆกันก็นั่งได้สบายแล้วมองสำรวจไปทั่วก็มองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าต้นไม้ต่างก็สูงใหญ่บดบังไปหมดดวงตะวันก็ไม่รู้ว่าอยู่ทิศไหนทางไหนแถมไม่รู้เวลาเวลาเอาเสียด้วยเพราะเหมือนว่าจะมืดก็ไม่มืดจะสว่างก็ไม่สว่างทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าจะรอเวลาว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตามมาเท่านั้นผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไม่มีทีท่าว่าจะมืดลงเลย จู่ๆสายลมเอื่อยๆก็พัดเอาเสียงพูดของคนดังแว่วเข้ามาแถมยังหอบเอาฝนเทกระหน่ำตามมาอีกด้วยอากาศที่เย็นมากพอแล้วกลับยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่ ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นมาอีกครั้งและครั้งนี้เหมือนว่ามันจะดังอยู่บนต้นไม้ จู่ๆต้นไม้ใหญ่ๆทุกต้นก็โยกไปโยกมาราวกับว่าเคลื่อนไหวได้ท่าทางไม่ได้เกิดจากลมฝนแน่เพราะว่าต้นไม้ใหญ่โตมากขนาดนั้นไม่มีทางที่จะโยกไหวไปมาได้ง่ายๆไม่เพียงแค่นั้นเหมือนว่ามันต้องการจะสลัดเอาให้พลานด้วงตกลงมาให้ได้ แกต้องรีบไขว่คว้ากอดรั้งเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นตกลงมา แต่ด้วยกิ่งก้านของมันที่ใหญ่โตและเปียกฝนทั้งคนทั้งปืนก็หล่นตกลงมาที่พื้นจนได้ความสูงที่แกปีนขึ้นไปเกือบสิบห้าเมตรแต่กลับไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยตอนที่ตกลงมาถึงพื้นอาจจะเป็นด้วยคาถาอาคมที่แกได้ทำพิธีป้องกันตัวเอาไว้ก่อนหน้านั้นบนต้นไม้มีเสียงหัวเราะลั่นดังทั่วไปหมดทำท่าว่าจะไม่ใช่เพียงต้นเดียวเสียด้วยน่าจะมีนางไม้สิงสถิตอยู่แทบทุกต้นท่ามกลางความเงียบก็ได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงพูดคุยของคนดังให้ได้ยินมาอีกเป็นเสียงของผู้ชายซึ่งผิดกับพวกนางไม้พวกนั้นถ้าจะเป็นเสียงของคนที่หลงเข้ามาและหายตัวไปพวกนั้นนั่นเอง แต่นั่นพลานด้วงแกก็ยังไม่แน่ใจมากนักเพราะการหายตัวไปนานมากแล้วไม่น่าจะเอาชีวิตรอดหรือว่าอยู่ในสภาพป่าแบบนั้นได้แม้แต่แกเองก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดตายไปได้นานแค่ไหนเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาสุดท้ายก็ปรากฏตัวให้เห็นจำได้ว่าเป็นพลานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นใบหน้านั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นอีกคน และก็เปลี่ยนกลายเป็นอีกหลายๆคนคงจะเป็นพลานทั้งหมดที่หายตัวไปและคงจะตายไปหมดแล้วนั่นเองแกก็ยังรู้สึกงงๆอยู่ว่าทำไมถึงได้มาปรากฏตัวอยู่ในร่างเดียวกันแบบนั้นแม้จะตายไปแล้ว แต่ก็รู้ว่านั่นถ้าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่พอร่างนั้นเข้ามาใกล้มันก็กระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็ว แต่ร่างของมันได้กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วถึงได้รู้ว่านั่นมันคือเสือสมิงนั่นเองพลานพวกนั้นก็คงจะถูกเสือสมิงไอ้ลายนี่ฆ่าตายทั้งหมดและกินเข้าไปด้วยปืนที่แกกำแน่นอยู่โดยความระมัดระวังตัวอยู่แล้วก็ระเบิดตูมออกไปทันทีเช่นเดียวกันสวนกับร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนมันกระเด็นหงายออกไป แต่มันก็ลุกพรวดขึ้นมาใหม่โดยไม่มีบาดแผลอะไรแม้แต่น้อยทั้งที่พลานด้วงแกก็ลงอาคมไว้ที่กระสุนหมดแล้วเมื่อปืนทำอะไรมันไม่ได้แกก็เลยล้วงเอามีดอาคมออกมาจากย่ามแทนพอดีกับร่างที่ดวงตาแดงฉานพุ่งเข้าหาอีกครั้งพร้อมกับเสียงร้องขู่คำรามลั่นพลานด้วงแกไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อยแถมยังพุ่งเข้าใส่มันด้วยอีกคมเขี้ยวกับคมมีดฝังเข้าไปที่ร่างของทั้งสองฝั่งแต่พลานด้วงแกไม่ได้มีบาดแผลอะไรแม้แต่น้อยแต่คมมีดเสียบเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายนั่นจนเกือบมิดด้ามไม่รู้ว่าโดนเข้าไปกี่แผลจนมันสะบัดร่างของพลานด้วงกระเด็นออกไปเห็นมันบิดตัวไปมาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเลือดสดๆทะลักออกมาจากร่องรอยบาดแผลแทบไม่หยุดดูท่าทางว่ามันจะรู้ตัวว่าสู้พลานด้วงไม่ได้แน่หันหัวเตรียมจะหนี พลานด้วงก็เลยกระโจนเข้าใส่หมายจะซ้ำเอาให้ถึงตายแต่จู่ๆทั้งแขนทั้งขาก็เหมือนกับว่ามีมือมาเหนี่ยวรั้งเอาไว้ดูท่าว่าน่าจะเป็นนางไม้พวกนั้นนั่นเองแกก็เลยใช้มีดอาคมกวัดแกว่งฟันไปทั่วจนมีเสียงกรีดร้องลั่นดังขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดจนเสียงพวกนั้นเริ่มลอยห่างออกไปแกจึงได้รีบตามไอ้ลายเสือสมิงนั่นไปออกไปได้ไม่ถึงห้าสิบเมตรก็เห็นมันนอนหายใจรวยรินอยู่ดูท่าว่าจะทนพิษบาดแผลจากมีดอาคมไม่ได้เพราะบาดแผลของมันเหมือนว่าจะใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมแถมยังเริ่มเน่าเปื่อยลุกลามออกไปหลายจุดแต่ดวงตาของมันยังจ้องเขม็งแดงฉานด้วยความแค้นแต่ก็คงจะทำอะไรพลานด้วงไม่ได้ร่างของมันค่อยๆเปื่อยลามไปทั่วร่างสุดท้ายก็แน่นิ่งไปแต่ว่าดวงตาอีกข้างของมันยังแดงฉานอยู่พลานด้วงรีบเอามีดอาคมเข้าไปควักเอาดวงตาข้างนั้นของมันออกมายัดใส่ย่ามเก็บเอาไว้ครู่เดียวเท่านั้นร่างของมันก็ยุบสลายลงไปกับผืนดินแต่แกก็ไม่ได้สนใจรีบย้อนกลับไปที่เดิมทันทีเพราะกลัวว่าจะหลงทางและหาทางกลับไม่ได้เหมือนกับพรานคนอื่นๆพอมาถึงจุดเดิมที่แกจำได้เมื่อเห็นว่าจะมืดก็ไม่มืดจะค่ำก็ไม่ค่ำสักทีทั้งที่ก็น่าจะดึกมากแล้วในช่วงเวลาปกติแกล้วงเอาดวงตาเสือสมิงนั่นออกมาเพ่งดูก็เหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่และคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับป่าแห่งนั้นก็เลยล้วงเอามีดอาคมออกมาจากย่ามกรีดลงไปที่ดวงตาของมัน จู่ๆก็มีเสียงร้องลั่นดังออกมาจากดวงตาของมันด้วยซึ่งมันมีทั้งเสียงของเสือและเสียงของนางไม้พวกนั้นด้วยแถมยังมีเลือดสดๆทะลักออกมาด้วยจู่ๆสติของพลานด้วงแกก็วูบดับไปเสียเฉยๆคล้ายกับว่าจะเป็นลมก็เลยนั่งหลับตาพักอยู่ครู่ใหญ่ๆจนรู้สึกตัวว่าดีขึ้นก็ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งมองดูรอบๆตัวถึงได้รู้ว่าแกได้หลุดออกมาจากป่าอาถรรพ์นั่นแล้วและน่าจะดึกมากแล้วด้วยในช่วงเวลานั้น แกรีบหาต้นไม้ปีนขึ้นไปพักคืนนั้นไม่ได้สนใจว่าจะล่าสัตว์อีกเลยเพียงแต่รอดกลับออกมาได้ก็บุญโขมากแล้วและคงจะไม่มีทางไปเล่าให้ใครฟังแน่เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อคำพูดของแกเพราะไม่เหลือร่องรอยหลักฐานอะไรให้เห็นแล้วแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นแกก็ยังเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนปกติโดยที่ไม่ได้เจอกับเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลยเรื่องราวก็ได้เล่าต่อๆกันมาในหมู่ของลูกหลานของแกเองมาจนถึงปัจจุบันนี้